สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องมุก วรพงษ์ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องยูโรเพชรบ้านแพง เมื่อวานนะครับเนาะก็มีประเด็นเรื่องเล่าที่ว่าเป็นเรื่องดราม่าก็ว่าได้เนาะ อ่าที่มีคนไปคอมเมนต์ในช่องพยุทธช่วงที่พยุทธกำลังไลฟ์สด ไปบอกถึงเรื่องเล่าของอ่าน้องยูโรเนาะเพิ่งเป็นเด็กน้อยเด็กน้อยเนาะอายุสิบสี่ สิบห้าปีเนาะว่าเพิ่นเขาไปเล่นในของเต้น แม่หน่อยทั้งเต้นของพ่อเอกเต้นของอุ้งอิงเนาะไปเล่นกันแล้วก็เล่นคู่มันอิงเนี่ยเนาะไปหยอกเล่นตามภาษาเพิ่นคนคุ้นเคยกันเนาะ อ่าแม่หน่อยก็ฮักแพงทาง น้องยูโรก็คือลูกคือเต่านี่แหละเนาะทางครูมันอิงกับในการความเป็นครูเนาะ ก็เป็นพี่สาวเป็นครูก็ฮักแพงก็หยอกเล่นกันก็ตามภาษาของเพิ่นน่ะเนาะเพิ่นก็บ่ได้คิดหยังหลายเนาะ อ่าหมู่บ้านเพิ่นมีประเด็นดราม่าว่าน้องยูโรเข้าไปเด้อเต้นเข้าไปเล่นมุกอิงเล่นกับครูหมอนอิงหรือจังซั่นจังซี่ บ่เหมาะบ่ควรจังซั่นจังซี่อาจจะมีเรื่อง คงมีประเด็นเรื่องเล่าเป็นเรื่องชู้สาวเรื่องจังซั่นเรื่องจังซี่ซึ่งน้องบ่รู้เรื่องรู้ราวหรอกครับน้องมันเป็นเด็กน้อยอยู่เนาะน้องอายุสิบสี่ สิบห้าปีนะเพิ่งเข้ามาในวงการเนาะ เพิ่งเข้ามาหมอลำฤดูกาลแรกน้องก็ต้องการอ่าเล่นกับหมู่ต้องการหาผู้ใหญ่ต้องการความอบอุ่นจังซั่นจังซี่เนาะก็ อยากให้พี่น้องเข้าใจเนาะเข้าใจในความเป็นเด็กน้อยล่ะคุณครูมันอิงเพิ่นก็ เห็นเรื่องราวต่างๆแล้วเพิ่นก็เข้าไปหาน้องนะน้องก็เมื่อได้รับเรื่องราวน้องก็เสียอกเสียใจร้องห่มร้องไห้ตามวัยของเพิ่นน่ะเนาะเพิ่นเป็นเด็กน้อยอยู่เนาะ อ่าทางคุณครูก็ไปปลอบไปให้กำลังใจกันให้พี่น้องก็ให้เบิ่งให้คิดให้พิจารณาเบิ่งเนาะเพราะว่าเขาเจ้าเล่นเขาเจ้าเล่นเขาเจ้าหลอกหยอกกันเนาะก็ตามใบตามอย่างของเขานั่นล่ะเขาก็อยากเล่นเนาะ กันจะมันก็มีแต่เรื่องเล่ากันไปไปไกลอุ้งอิงบ่ได้มันก็จะมีประเด็นมีปัญหามีเรื่องเล่าจังซั่นจังซี่เนาะ ครับไปเบิ่งบางช่วงบางตอนที่ทางคุณครูเนาะเขาไปปลอบใจบักหลายูโรเนาะ อ่าว่าเพิ่นเว้ากับบักหลาแบบใดเนาะเฮาก็ให้กำลังใจน้องเด้อยูโรเด้อให้สู้ๆให้กำลังใจน้องเนาะ
ฤดูกาลนี้
ค่ะ
ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวง
พี่หมอนอิงมาก็โดนโดนทุกคน
บ่คิดว่าพี่น้องสิมาหายแรงเชียร์แรงใจหลายปานนี้เนาะอบอุ่นใจคือเก่าครับกับสาวน้อยเพชร
ถือหายเบิร์ดทุกคน
ไปกระทายอยู่พอ เพื่อใดสิฮอดตาข่อยได้อบัดนี้ อ้าปากแห้งบ่ได้ได้อบัดนี้
เป็นหยังลูกข่อยเป็นหยังพี่น้องบ้าน
ขอบคุณทีมงานของพี่ตุ๊กติ๊กนะครับพร้อมทีมงานนะครับผู้จัดขอบคุณเจ้าของสถานที่
ไปอ่านคอมเมนต์หลายบัดติ ถ้าพี่หมอนอิง
เข่าตาทั้งเข่าหัวทั้งเข่าหูแต่วันนี้
ไปอ่านคอมเมนต์อยู่ไส
ขอบคุณบริษัทคำคูณศรีสุขจำกัดสื่อโฆษณาสื่อมีเดียที่ได้มาตรฐานและผู้เชี่ยวชาญ
ร่วมกับปุ๋ยมรกตตารุ่งอรุณเพิ่มพูนกำไรเกษตรกรทั่วไทยใช้ปุ๋ยรุ่งอรุณ
ไม่ต้องไปสนใจ ต้องไปสนใจ
เครื่องดื่มโสมหนึ่งที
เรารู้อยู่แล้ว
เลย
ดีเพราะมีซิงค์และแอลคาร์นิทีนวิตามินบีผสมสารสกัดจากโสม
ว่า ความจริงเป็นยังไง
เออ
ขวดใหญ่แค่สิบบาท
วิวแอปซีรีส์วาไรตี้เกาหลีที่มีภาคไทยและอีสานมากที่สุดในโลก
เมื่อวานนี้คือว่าเป็นหยัง
ดาวน์โหลดบนมือถือหรือว่าดูผ่านเว็บได้ทุกที่ วีไอยูอ่านว่าวิวใครๆก็วิวได้
เมื่อวานนี้คือว่าเป็นหยัง
อาบน้ำฟองสบู่เยอะผิวเนียนหน้าขาวใสต้องสบู่สมุนไพรอิงอ่อนสวยจริงต้องอิงอ่อน
ค่ะแล้วก็อีกหนึ่งผู้ให้การสนับสนุนนะคะนั่นก็คือไฟลายปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นบีไลหอมนานสามเท่าผ้านุ่มฟูรีดเรียบง่ายใช้ได้ทั้ง
เอา เอา ไปได้บ่ลูก
แม่งไหล
ด้วย
วันนี้เรามีมาจำหน่ายให้กับท่าน
คัก
ถูกต้องค่ะ
ด้วยนะครับด้วยราคาพิเศษปกติแล้วหนึ่งซองใหญ่ๆนะครับซองละสี่สิบถึงสี่สิบห้าบาท
ไปลาไป โอ้ยหมองยางมีแต่
อันนี้เป็นสูตรเข้มข้นนะคะสูตรเข้มข้นด้วย
จ้ะ
เออ
ปกติหนึ่งห่อใหญ่ราคาอยู่ที่
จัดการเลยพี่หมอนอิง
สี่สิบถึงสี่สิบห้า บาท แต่วันนี้จัดโปรโมชั่นสำหรับเอฟ
เอาว่าลูกข่อย
ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ถ้าสามซองปกติแล้วอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาท
แม่นแล้วค่ะ
แต่วันนี้สามซองใหญ่กับอีกสามซองเล็ก
เพียงแค่หนึ่งร้อยบาทตอนนี้
เอา
เขาเป็นอ้ายเป็นน้องกัน
เหลือบ่หลายแล้วเด้อค่ะเหลืออยู่ประมาณ
เออเอาบอกเลย
สิไปว่าว่าเขามักกันจังใด
พี่หมอนอิงบอกเลยเคลียร์เลยพี่หมอนอิงเคลียร์เลย
โอ้ยเขาสิบ่ได้กินมันบ่มีเลยบ่พอ
ยูโร กับเป็นหลานพ่อยุทธ
เอา
เดี๋ยวตัวกินแรกกันเนาะ
อุ้งอิงกับเป็นลูกพ่อยุทธเขาสิมักกันจังใดเอา
อ่ะเหลือสี่สิบชุดสุดท้ายนะครับใครสนใจ
ใครสนใจยกมือเรียกทีมงานได้เลยนะคะ
ยกมือได้เลยนะครับ
เฮาฮักกันเป็นพี่เป็นน้องอีหลีจ้ะพี่น้องอย่าไป
หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นครับหมดแล้วหมดเลยมีจำนวนจำกัดนะครับ
ทีมงานเข้าบริการฮอนมองเนี่ย
ว่าน้องถอนแล้ว อุ้งอิงกลายเป็นมีหมู่บ่ได้เด้บัดนี้นี่
ปกตินี่ต้องย่างไปที่
บ่แล้วบ่มี
ยูโรก็มี
คุณเนาะ
มีหมู่บ่ได้แล้ว
หมู่บ่ได้เด้บัดนี้นี่
ใครสนใจยกมือเรียกทีมงานได้เลย
เบิดวงเด็กน้อยมีส่ำนี้สิ
พอมือนี่ยาก
เออ
ให้เล่นนำไผ
ยากกันน้อยหนึ่งพี่น้อง
เขาพี่แจกก็ได้แต่พอ
บัดนี้นี่
มีแจกบนเวทีด้วยอ้าวกับเจ้าสันพ่อบอกเรื่องกันหลาย
ภาษาเด็กน้อย
ภาษาเด็กน้อย
กับพี่น้องร่อง
เออ
หยอกกันซื่อ
เบิงเนาะนะครับ
ภาษาเด็กน้อยก็เอา
ๆแล้ว
กับน้ำยาปรับผ้านุ่มไฟลาย
ยูโรก็เป็นลูกแม่หน่อยอีกผู้
ค่ะ
นี่
หนึ่ง
ขออนุญาตเด้อมันเป็นซ่อง
ซองพิเศษ
คลิปอาจจะเห็นแค่ช่วงสั้นๆบางช่วงบาง
เนาะคือสีแจกแบบง่ายๆนะคะขอ
แจกแบบไหนครับ
ตอน
อนุญาตโยนเลยนะจ๊ะ
แต่ว่าต้องเบิ่งมุมกว้างๆคัน
ขออนุญาตโยนเลยนะครับ
หอดบ่เนาะบาดนี้
มาอยู่นำเฮาตลอดนี่สิฮู้ว่าน้องสองคนนี่บ่ได้มีอิหยังเลยแล้วไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดเวลา
แม่ก็สีหอดบ่เนาะ
แม่น
นี่จังซี่น้องก็อยู่เต้นน้อง
นะทางคุณแม่ โทษเด้อจ้า
เออ
มันบ่แม่นว่ามีเวลาสิได้ไปเล่นนำกันหยอกกันปานนั้นปานใด
ฮะ
มันบอกหอด
กะซั่นก็หยอกกันกับพี่หมอนอิง
เบิ
อ่ะ
ก็มักพี่
ดแล้ว
นะครับ
หมอนอิง
นะคะ
นอกจากนั้นเรายังมี
เท่านั้นแหล้ว
เออ
มักกันเท่านั้นแหล้ว
เครื่องดื่มโสมโค
เครื่องดื่มโสมโอ
เออ
อยู่นำพี่อิงหลายกว่าอยู่
ทีเดินมาหยิบ
เออ
นำพี่อุ๋งอิงอีก
คนละหนึ่งขวดเลยค่ะ
หยิบคนละหนึ่งขวดนะ
แต่
หยอก
จ๊ะ
ว่าบัก
กันกับพี่หมอนอิงก็มักพี่หมอนอิงเท่านั้นแหล้วคันสิว่าจั่งซั้น
เป็นเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ใครสนอกสนใจก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าที่มีขึ้นชื่อใกล้บ้านคุณ
แต่ก็มากันเบิดวงแล้วหยอกกันเบิดวง
แม่นแล้วมึงแล่นหยอกกันหมดวง
นะคะ ช่วยบำรุงในเรื่องระบบประสาทแล้วก็สมองนะคะ
ยูโรก็ได้
โอ้
ป้าดวันนี้
เอาการอยู่แบบที่นี่ลงไปสิว่าได้ใส่หวีเสนียดหวีออกมันเหาตัวแบบ
คือให้
หยังคือเปลี่ยน
นี้นี่
เดี๋ยวเบิ่งดอกโอ้ยแม่น
สุดอีกหรอ คือเปลี่ยนหลายสุดแท้
ดราม่าดราม่า
อ่ะนะครับ
เปลี่ยนสุดอีกแล้ว
ดราม่าหยังอีกวะเนี่ย
ถ้าวันนี้ถ้าท่านยังไม่ได้
ยูโรกับอุ๋งอิงกับพี่หมอนอิง
จิตอกจิตใจทุกสิ่งทุกอย่างของเรานะครับสาวหน่อยก็ได้กลับมาไงมืออื่นมาไกลพี่น้องครับ
บ้าเนาะ
ค่ะ
พี่บ้าบอก
อยู่ที่
ตามศูนย์ค่ะ
บ้าบอเนาะ
จังหวัดอุบลราชธานี
เออ
อุบลราชธานี
แล้วน้องบ่เคยไง
บ้าไปอีกแล
ถ้าคอยค้อยจะเสียกินเมื่อ
ว
น้องบ่เคยถือดราม่า
แล้ว
บ้าไปอีกแล้วคือผมมันละ
อ่ะขอบคุณทุกแรง ใจนะครับหมดที่พวกเราสองคนแล้ว
เออ
นี่เด็ผู้หนึ่ง
นะครับสำหรับพวกเราสองคนนะครับสวัสดีครับ
นี่ถือคือกัน
แต่ว่าด้วยความที่เราบริสุทธิ์ใจเราโดนว่าอย่างนี้เราก็เสียใจเนาะแม่ด้วยความที่ว่าเออเฮาฮักเฮาฮักกันแบบเป็นเอื้อยเป็นน้องกันอีหลีบัดพอมีคนมาบางสิเฮาก็เสียใจ
แม่ แม
เพราะ
่
อันในคลิปนะเขาก็หยอกกันเขาก็
ว่าที่
เออ
หยอกกันเขาเขาบ่สนิทเขาบ่หยอกเด้
หมู่เจ้า หมู่เจ้าก็คิดไปหลายแม่นบ่น้องฟิล์ม
แม่น
แกแนวอยากกะ
น้องก็หยอกเบิดทุกคนนั่นแหละครับ
แม่
น้องก็เล่นนำเบิดทุกคน
ประสานยูโรมักฟิล์มเด้
แม่นฮะ
เอาไหนล่ะ
เพราะว่ายูโรหยอกฟิล์มบ่
หยอก
เออ
เอาไหนล่ะล่ะ
เอา
ระวังไว้
เอางานต่อไป
เอาอีกแล้ว
รับไม้ต่อ
ภาษาเด็กน้อย
อ๋อ
หมู่เจ้าบ่เคยมีลูกติว่าดูหมอนอิง อืมเขาเจ้าบ่เคยมีลูก
บ่ต้องไปคิดหยังหลายสิถึกหลายกว่านี้อยู่เด้
เอาบ้านไหนสิว่ามาของ
อีหลี
หาเว่า
<laughs>
ยิ่งดังยิ่งโดน
ให้ออกมาเลยให้ออกมาให้คลิปให้มันด่ามันเลย
ตอนนี้มันมีจำหน่ายขายอยู่ตัว
มันก็จะมีมาเรื่อย
ไฟลายน้ำยาปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นตีไลหอมสดชื่นสามเท่า
โลูกคอยโอ้
ผู้ใด
ย
ได้ไผแน่
ลูกเจ้าให้แล้ว
เป็นหยังบัดนี้
เขาด่ามา
ดราม่าว่า
ว่ามักเอ่ยอุ้งอิง
โอ้ย
เออ
เออ
หาแต่แนวเว้าแนวว่าเด็กน้อยเขาเล่นน้ำ
ด่าเนี่ยเป่า
เออ
กันซื่อๆกับบ่ได้
ด่าเนี่ย
ผู้ใดไปใกล้กับบ่ได้ก็สิไปถ้าเขามักกันทันตีผู้ใด
เออ
บ่ต้องมีหมู่อุ้งอิง
บ่ต้องมีหมู่บ่สั่นผู้ใด
บ่มีจิตมีเพื่อนมีเพื่อนบ่ได้
ยังกับสิว่ามากันไปเบิด
ไม่ใช่เฉพาะยูโรหรอก คนอื่นก็โดนเยอะเหมือนกัน
ถือกเบิดทุกคน
หักลูกพี่น้องหักลูกหักเต้าของเขาก็ต้องหักให้มันเป็นนะครับ
อันจริงๆแบบแบบซ่องก็ต้องนี่เลย
เออ
เด็กน้อยเขาก็ต้องมีหมู่มีสังคมนี่พี่น้อง
กาแฟสมุนไพรยี่สิบเก้าชนิดกาแฟเสดิร์ด
เนาะ
แนวบ่ได้ไปโรงเรียนเฮาพ้อกันแต่อยู่
แมน
แมนอยู่นี่
หลังเวที
กินแล้วสดชื่น
เพราะได้พอได้ผ่อนคลายพอได้เล่นน้ำหมู่
กระปี้กระเป๋าสำหรับพี่น้องผู้ที่เป็นเบาหวานความดันก็สามารถดื่มได้